ถั่วปีค่ะทุกคน ถั่วปีได้กินปีละครั้ง ฉันปลูกครั้งแรกนี่ พอได้กินอยู่ค่ะทุกคน ฟักใหญ่อยู่ ดก โอ้ยแมงอะไรกินก่อนฉันเนี่ยดูดิ อืม นี่ค่ะ ดกอยู่ค่ะ ปลูกไว้ตรงครัวเลย ครัวบ้านเลย พอได้กินอยู่ค่ะ อันนี้ถั่วฟักยาว นึกว่าสุดเราไม่สุดค่ะทุกคน ออกดอกใหม่อีก ดกอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่ นี่ค่ะ อันนี้บ่อน้ำหน้าบ้านเลยค่ะทุกคน บ่อใหญ่ น้ำเต็มเลย ไม่ใช่ของฉันแล้วของพี่ย่อม ดูบรรยากาศ เข้าหน้าหนาวแล้ว แดดจ้าเลยค่ะ เขานี่เกี่ยวได้แล้วค่ะนี่ ของพี่เขาเด้อไม่ใช่ของฉัน มันจะหนาวแล้วเนาะ มีน้ำค้างเต็มเลยค่ะ อันนี้หน้าบ้านฉัน ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนถ่ายหน้าบ้านเลยค่ะ ให้ดูเลยบรรยากาศ นี่แหละ บ้านนอกเราแบบนี้แหละค่ะ แล้วหันมาทางนี้ก็จะเป็นข้าวค่ะ อาทิตย์นี้ก็เกี่ยวได้แล้วเนาะ ของพี่เขาไม่ใช่ของฉันหรอก บรรยากาศดีเลยค่ะ แต่สายๆหน่อยอาจจะเป็น <laughs> อาจจะร้อนค่ะ เขาบอกปีนี้จะหนาวมาก รอดู ว่าจะหนาวจริงไหม แต่เมื่อคืนก็หนาวอยู่นะคะ เข่าสูงเนาะ แล้วล่ม ล่มหมดเลย แต่มันก็ไม่ยากหรอก เขาใช้ด้วยไอ้รถเกี่ยวเนาะ ไม่ได้เกี่ยวด้วยมือ ล่มหมดเลยแถวนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละบ้านนอกเรา บรรยากาศบ้านๆ อันนี้เผาขยะ ปลูกของไว้กินเองหลายอย่างอยู่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน